โอ้ยสวยจัดเลยไม่เห็นมีใคร
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะป้าตุ้ยพาเพื่อนๆออกนอกสถานที่ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่อำเภอเกาะสีชังนะคะ เกาะนี้อยู่นอกชายฝั่งของอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ไปค่ะ ไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ตรงไหน น่าจะตรงเนี้ย คนละ50นะคะ เรียบร้อยแล้ว ก็ ลงเรือ ลงได้เลย
คือนกเก่งมากอ่ะ
อันนี้คือทักทายจะออกแล้ว
สำหรับเพื่อนๆที่มีเวลาน้อยนะคะ ไม่ค้างคืนบนเกาะป้าตุ้ยแนะนำให้เช่ามอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็สกายแล็บนะคะ ราคาเดียวกันเลยค่ะ ประมาณ250บาทนะคะ ก็แล้วแต่จะตกลงกันนะคะ เผื่อว่าเจ้าไหนจะให้ได้ถูกกว่าหรือแพงกว่านะคะ สกายแล็บหน้าตาแบบนี้เนาะก็ถ้าสกายแล็บจะมีคนขี่นะคะ คล้ายๆตุ๊กๆเนาะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นมอเตอร์ไซค์เราก็ต้องขี่เองค่ะ 250 บาท บวกค่าเรือไปกลับอีก100 บาท ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ประมาณแค่400 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ค้างคืน ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ แต่ป้าตุ้ยค้างคืนนะคะ ขอป้าตุ้ยเก็บกระเป๋าแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวค่ะ
อ๋อสวยจังเลยจุดชมวิว ช่องเขาขาด ตรงนั้นเขียนว่าช่องอิสริยาภรณ์เขาขาด ส่วนอันนี้สะพานวชิราวุธ อุ้ยสวยจริงๆด้วยล่ะ ไม่รู้จะเดินไปทางไหนก่อนเลยเนี่ย โอ้ยมันสวยมากอะ พระอาทิตย์ตก โห กว้างไกลอ่ะ
สำหรับจุดชมวิวช่องเขาขาดนี่นะคะป้าตุ้ยขอแนะนำค่ะเพื่อนๆถ้ามาที่นี่ห้ามพลาดตรงนี้เลยนะคะ สวยจริงๆค่ะป้าตุ้ยว่ามากางเต็นท์นอนยังได้เลยนะคะ ที่เห็นสวยๆนี่นะคะก็คือพระจุฑาทุตราชฐานค่ะ เป็นพระราชวังเก่าของรัชกาลที่5นะคะ ที่นี่ก็จะมีมุมสวยๆให้เราถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะแลนด์มาร์คของที่นี่นะคะ ก็คือสะพานตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่าสะพานอัสดางนะคะ สะพานนี้สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อยากจะยืนอยู่ตรงนี้นานๆเลยนะคะ หลังจากเดินเล่นกันพอประมาณแล้วนะคะ เราก็ย้ายสถานที่ไปอีกหนึ่งสถานที่ค่ะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าชายหาดถ้ำพังค่ะ ที่หาดถ้ำพังเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนบางแสนหรือชะอำเลยค่ะเพื่อนๆ มีร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ผ้าใบ มีร่ม เห็นไหม เหมือนเลยตรงนี้นะคะก็เป็นจุดที่ทุกๆคนสามารถเล่นน้ำได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ลมแรงนะคะเพื่อนๆ แล้วป้าตุ้ยเห็นป้ายห้ามเล่นน้ำด้วยค่ะ ก็ต้องดูนะคะว่าเขาอนุญาตให้เล่นน้ำหรือเปล่า
ป้ายบอกว่าอันตราย แต่ก็มีคายักนะ ดูคลื่นลมสิ
ออกจากหาดถ้ำพังแล้วนะคะเพื่อนๆ ป้าตุ้ยขอแวะทานข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วจะกลับเข้าที่พักค่ะ คืนนี้ป้าตุ้ยจะลองตกหมึกดูนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่าค่ะ
ได้ไหม หอยเม่น <laughs> ขอดูหน่อย
โอ้โหชีวิต
ชีวิต แล้วจะจับยังไงอ่ะ
ใช้หอยเม่น
ฉันเห็นว่าหอยเม่นมันเดินได้นะ ฉันเคยเห็นมันเดินได้ อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวมันโดนฉัน หอยเม่น แล้วคนนี้จะปลดยังไงกันล่ะ
เยานี่
<laughs> อยากเห็นเขาเดิน เหมือนแมงมุมเลย นี่ไง เดินเร็วด้วย
ถึงแม้คืนนี้เราตกปลาหมึกแล้วเราจะไม่ได้ปลาหมึกนะคะ แต่เราก็ไม่แห้วซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราได้หอยเม่นมา1ตัวค่ะ ป้ากับลุงก็ช่วยกันปล่อยลงทะเลไปนะคะ เห็นเขาเดินไหม เดินเร็วเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ที่พักของป้าตุ้ยนะคะ อันซีรีสอร์ทค่ะ เช้านี้ป้าตื่นขึ้นมานะคะ นี่ฟ้าครึ้มๆนิดนึง ตอนนี้ประมาณ7โมงเนาะ บรรยากาศดีมากอะ่ะ อันนี้ห้องข้างๆก็ยังว่างเปล่าเนาะ ไม่มีคนมาพัก แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ บริเวณจุดที่ป้าตุ้ยพักนะคะ ก็จะเป็นที่ที่รวมของหลายๆรีสอร์ทไว้ด้วยกันนะคะป้าตุ้ยพักอันซีรีสอร์ทอย่างที่บอกเนาะ แล้วก็ในจุดเดียวกันนะคะ ก็จะมีบังกะโลของศรีพิษณุ มีโอเชียนวิวรีสอร์ท แล้วก็มีเยลโล่เฮาส์นะคะ น่าจะมีมากกว่านั้นด้วย เพื่อนๆลองเช็คดูนะคะ เบอร์โทรศัพท์ป้าตุ้ยก็ขึ้นให้แล้วเนาะ
แล้วค่ะสกายแล็บของเรา
เนื่องจากเมื่อวานเราใช้สกายแล็บคันนี้นะคะ แล้วป้าตุ้ยก็ยังไปเที่ยวไม่ครบเลยค่ะ เหลืออีกหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ค่ะ เช้านี้ป้าตุ้ยก็เลยจะไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ ก่อนที่จะเดินทางกลับค่ะเพื่อนๆ
ก็บรรยากาศนะคะ จากด้านล่างเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นเขาเรียกว่าอะไรอะรถรางหรือรถกระเช้าอะไรอย่างนี้ขึ้นไปเนาะ อ้าวรถรางเสียใจร้ายจริงหรือเปล่ามา2 รอบแล้วว่า
ข้าวบนสารที่นี่มูลนิธิสงเคราะห์คนชรานะคะ
อุ้ย ไม่ได้อำด้วยอ่ะรถรางเสียเพื่อน
คนชราพักหลับนอนที่นี่ตลอดทั้งปีค่ะเจอทุกท่านเลยนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราไป
ไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่แล้วแวะทำบุญซื้อข้าวสารทางน้ำก็ไปช่วยเหลือคนชรานะคะ
กาแฟก่อน
คนชราจะได้มีข้าวไปทานตลอดทั้งปีค่ะ
ไม่มีอ่ะ กาแฟยังไม่เปิด ให้ได้อย่างนี้สิชีวิต
แล้วค่ะขอเชิญ
ถึงแม้วันนี้ป้าตุ้ยจะไม่มีโอกาสขอพรเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามากราบขอพรเจ้าพ่อเสือด้านล่างแทนนะคะ หลังจากนี้แล้วเราก็คงจะเดินทางกลับค่ะเพื่อนๆ โอกาสหน้าค่อยมาใหม่เนาะ
สกายแล็บจอดเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือกลับแล้วค่ะ โอ้เรือประมงเต็มเลย แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เนาะ บรรยากาศท่าเรือนะคะ
ออกจากเกาะสีชังแล้วนะคะป้าตุ้ยจะแวะเที่ยวอีกหนึ่งที่ค่ะ ก็คือปราสาทสัจธรรมนะคะป้าตุ้ยมีรูปสวยๆมาฝากท้ายคลิปด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สำหรับด้านนี้ค่ะคุณท่านอยู่ดำรงชีวิตนะคะ อย่างสุจริตแล้วก็ไม่เบียดเบียน
จ๊ะเอ๋ตัวนี้ชื่อน้องอะไรอะคะ ถุงเงินถุงเงินน่ารักจังเลย โอ้ตายแล้วเขาอยากได้นมอะ ว่างเปล่า ว่างเปล่า ป้ากับลุงใจร้ายเนาะ